วันนี้พาน้องไบเล่กับน้องยูนิมาที่ท้องฟ้าจำลองพิษณุโลก สวัสดีครับกินกับช่างเปิ้ลวันนี้นะครับพามาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับแต่ไม่ได้พามากินนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยว สถานที่เที่ยวเหมาะสำหรับเด็กๆมากครับ บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจมากๆ มาพร้อมความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์จักรวาลอวกาศ และดวงดาวต่างๆ มากมาย และดูพี่ไบเล่นี่ตื่นเต้นกว่าใครไบเล่ชอบมากๆเลยครับส่วนน้องยูนี่ก็มองซ้ายมองขวาไม่หยุดเลย แอบกระซิบว่าแอร์เย็นมากอย่าลืมเอาเสื้อคลุมไปด้วยนะครับ เป็นการเปิดประสบการณ์บนอวกาศของไบเล่ครั้งแรกเลยนะครับที่พามาวันนี้นะครับก็ขึ้นมาบนดวงจันทร์แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับธงชาติไทยซะหน่อย แล้วเขาจะมีกิจกรรมในการระบายสีนะครับโดยที่มีจอแบบนี้แล้วก็จิ้มสีมาระบายได้เลยครับเพื่อเสริมพัฒนาการแล้วน้องก็ชอบมากเลย บอกได้เลยว่าการมาครั้งนี้คุ้มมากๆ ค่าเข้าชมเพียงท่านละ 50 บาท พิกัดถนนเลี่ยงเมือง ติดโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมตรงข้ามเทศบาลตำบลท่าทอง และอยู่ด้านหลังของสพม 39 อย่าลืมพาน้องๆ หนูๆ ไปนะครับ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ วันนี้น้องไบเล่สนุกมากเลย
บ๊ายบายกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ไปเล่นบ้านบนก่อนนะ บ๊ายบายกันนะตามเส้นสีแดง
เฮ้ยลืมน้องลืมน้องไปยูน้องตี
แม่อยู่ไป